เฮ้ยมันได้เรื่อยๆตัวคูณสูงมากแม่ดอกนี้มาไป บอกเลยว่าจบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับเกม Dinner Delight กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราอยากจะบอกว่าเราพกงบมาแบบน้อยมาก วันนี้พกมาแบบเบาๆนะคะ 99 บาทเท่านั้นเองเนาะสาว แล้วคือเราจะเริ่มต้นกันที่ bet เบาๆหนึ่งกลุ่มจ้า เอาสัก bet ละ 10 บาทก่อนนะสาวหมุนจวดไปยาวไป ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไป แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ตังค์ของเราลดลงใกล้จะหมดอะไรประมาณนี้เนี่ย เราก็จะลด bet ตามลงไปด้วยนะคะ โอเค วิธีการเล่นโว้ยง่ายมากๆเลยใครจะเอาไปทำตามก็ได้สบายๆไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันอยู่แล้วนะแม่อะจวดไปยาวไปยังไงว่าไป คือเกมนี้บอกเลยนะจ๊ะว่าเป็นเกมที่ยังใหม่อยู่ในค่าย PG ก็เลยเล่นง่ายแตกง่ายบุบะง่ายและยิ่งเราพาเพื่อนๆมาเล่นกับเว็บตรงแบบนี้บอกเลยปังแบบจุกๆเลยจ้ะเอ้ยและคือเว็บตรงของเรานะคะเขาก็จะแบบว่ารองรับ True Money Wallet ด้วยเนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคาร สามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยจ้ะโอเค จวดไปยาวไปจ้ะแม่ ได้อะไรเพิ่มเติมเอ่ยโอเคจวดอีกจวดอีกจวดอีกเอ้ยอะไรก็ได้ขอแค่แบบว่ามันไหลเรื่อยๆไหลยาวๆจวดจ้าถึงใจไปเลยจ้ะแม่ ยาวปะยาวปะวันนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นนะคะ ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสาวมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ ให้มันได้กำไรก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะโอ้โห ดอกนี้จุกๆไปเลยจ้ะแม่เราก็ไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะโอ้โห เกมนี้คือปังไม่ไหวจริงๆจวดไปยาวไป จากต้นทุนหลักสิบตังตอนนี้หลักพันจุกๆไปแล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่บอกว่างบน้อยทุนน้อยเนาะพกมา10 20 30 40อะไรแบบนี้อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองบางเกมบางตัวเนี่ยเขาก็จะมีการซื้อฟีเจอร์ free spin อยู่ด้วยอย่างเช่นเกมนี้ก็คือมีเหมือนกันใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคซื้อได้เลยจ้ะจะได้ประหยัดเวลาเนาะโอเค ดอกนี้จุกๆเน้นๆไปเลยจ้ะแม่ 8,800เอาสิจุกเกินปังไม่ไหวจริงๆจ้ะแป๊บเดียวตังหลักหมื่นไปแล้วนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆได้กำไรขนาดนี้แล้วก็จบเกมถอนตังไปได้เลยนะคะเพราะว่ากำไรมันแบบจุกๆแล้วนั่นเองแต่ว่าเราเนี่ยขอเล่นต่ออีกนิดๆหน่อยๆกันเลยกันนะคะมาต่อกันเลยแม่เพิ่ม bet แล้วก็จวดกันต่อไปดีกว่านะคะอย่าลืมเนาะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะแม่อ่ะจวดไปโอ้ยดอกนี้คือเลิศคือปังมากเลย โอ้โหเฮ้ยมันได้เรื่อยๆตัวคูณสูงมากแม่ดอกนี้มาไป บอกเลยว่าจก 28,000นั่นเนาะไปเลยจ้ะแม่ คือจกคือปังไม่ไหวอะตัวนี้แป๊บเดียวอะตังโผล่มาที่ 30,000 กว่าไปแล้วนะคะ คิดถูกที่ยังเล่นต่อ โอ้โหตังเยอะขนาดนี้เราก็คงต้องจบเกมถอนตังกันแล้วนะคะ เพราะว่าปังไม่ไหวจริงๆเกมนี้ใครไม่อยากพลาดตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนเราก็ say goodbye เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย